New Altis โฉมใหม่นะคะ กับคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาท เดี๋ยวตามต้องมาชมภายนอกและภายในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกับน้องตองเสรีไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้จัดรถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ New Altis ตัวนี้โฉมหน้าใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ขาคันนี้นะคะได้ในส่วนของราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ ซึ่งเปลี่ยนกว่าป้ายแดงไปเลยนะคะ สามแสน กว่าบาทเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องพาดูทั้งภายนอกแล้วก็ภายในไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะได้ในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะคะ กระจังหน้าก็เป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime นะคะ ในส่วนของตัวโคมไฟนะคะ ตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวให้แล้วนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของด้านถัดมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของแม็กอลลอยนะคะ และที่สำคัญเนาะเราไม่ได้ใส่ในส่วนของตัวยางติดรถให้นะคะ น้องตองเปลี่ยนในส่วนของตัวยางให้ใหม่เลยทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นยางของ Maxxis นะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งหก นะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะคะ หก ปีก็ยังคุ้มเลยนะคะพี่ขา เหมือนใช้งานไปนะคะ ก็สามารถสลับเปลี่ยนล้อยางได้นะคะในส่วนของด้านถัดมาเลย ตัวกระจกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกด้านข้างมาให้แล้วนะคะ ตัวเบ้ามือจับต่างๆนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวกระจกใหญ่ก็จะมีเส้นตัดคาดโครเมียมแบบนี้ เพิ่ม detail ตัวรถให้อีกนะคะ ดูทรง smart เพิ่มยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งจุดเลยนะคะสำหรับด้านในของน้องนะคะ เปิดออกมานะคะ อย่างแรกเลย มาดูในส่วนของหัวน็อตด้านข้างก่อนเลย หัวน็อตด้านข้างนะคะ ไม่ขันไม่ถอดไม่มีรอยพ่นสีทับเลยนะคะแผ่นเพจเดิมโรงงานค่ะ เรามีผลการตรวจรถให้ด้วยนะคะ จากบริษัทใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Green Inspection จากประเทศญี่ปุ่น หรือบริษัทติเชอร์จากเยอรมันนะคะ ซึ่งมีใบ cer ผลตรวจรถแต่ละคันให้ดูเลยนะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าที่แบบดูออนไลน์นะคะ สามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คเดิมนะคะ ด้านข้างไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวต้องแกะให้ดูทั้งสี่บานเลยนะคะ นี่ก็เป็นหลักๆในการแบบเลือกซื้อรถมือสองนะคะพี่คะมาดูในส่วนของบานถัดมากันบ้างเลยนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีปุ่มล็อกเด็กให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะ แกะเม็ดอาร์คบานที่สองให้ดูกันบ้างเลยนะคะ เรียงกลมกันแบบนี้เลยนะคะพี่ขามั่นใจในตัวโครงสร้างได้นะคะ ของเรานะคะ โครงสร้างเดิม โครงสร้างแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะ และในส่วนของถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ มาด้านหลังกันบ้าง ตัวด้านหลังนะคะ รอบๆคันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวสีนะคะจะเห็นว่ามันสม่ำเสมอมากเลยนะคะ ซึ่งมือสองนะคะ เราคัดเกรด เอ มาเนาะ ก็มีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะ สีถลอกเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเลยนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดเลยนะคะ ตัวไฟนะคะเป็น แอล อี ดี แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเปิดในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ดูนิดนึง พอเป็นตัวโฉมใหม่เนี่ยสามารถเปิดจากด้านหลังได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูหัวน็อตด้านข้างกันก่อนเลยนะ หัวน็อตด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะพี่ขาหรือว่าไม่มีรอยพ่นสีทับแต่อย่างใดเลยนะคะ ดูได้เลยเนาะนี่นะคะเดี๋ยวลองให้ดูทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะคะ พวกซีลต่างๆด้านข้างนะคะ ก็เป็นเดิมโรงงานหมดเลยนะคะ มั่นใจในตัวรถของเราได้เลยนะคะ เราคัดรถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้แล้วเนาะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นหัวน็อตด้านข้างต่างๆเนาะ ไม่ขันไม่ถอดเลยนะคะพี่ขาห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ก็จะมีขนาดที่แบบค่อนข้างจะใหญ่เนาะใส่ของได้เยอะเลยนะคะ เพราะมันมีความลึกเข้าไปด้านในอีกนะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ ก็มีอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปต่อกันในส่วนของรอบๆคันกันเลยนะคะ มาฝั่งนี้บ้าง มาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้างเลยนะคะ นี่เลยนะคะ บานที่สามแล้วนะคะ ต้องก็แกะให้ดูทุกบานเลยนะคะ เผื่อแบบใครที่ดูออนไลน์เนาะไม่ได้มาดูรถจริงนะคะ ก็จะได้ตัดสินใจจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆที่แบบสนใจคันนี้นะคะ สามารถทักมาขอลิงก์ผลตรวจรถกับเราได้นะคะน้องตองจะมีลิงก์ผลตรวจรถของแต่ละคันให้เลยนะคะ มากันต่อเลย ตัวนี้ตรงเบ้ามือจับเนี่ยจะมีปุ่ม keyless ด้วยนะคะ ปุ่มล็อกรถเปิดรถนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัวปี สิบแปด ขึ้นเลยนะคะ มาดูหัวน็อตด้านข้างกันต่อ ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวแต่อย่างใดนะคะ ตรงด้านข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ เป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้ว มาดูบานสุดท้ายบ้างนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ เรียงกลมกันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆมั่นใจได้นะคะ บอกแล้วว่า รถสวยและมีคุณภาพแน่นอนเนาะสำหรับตัวภายนอกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตามตองไปดูในส่วนของภายในน้องกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบคุมโทนดำแล้วนะคะ ตัวเบาะดำนะคะ คอนโซลก็เป็นสีดำนะคะ ด้านหลังนะคะก็มีเข็มขัด belt ให้ทุกที่นั่งนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้เลยนะคะ และที่สำคัญเนาะ พอตัวโฉมใหม่เนี่ยน้องจะมีแอร์หลังแล้วนะคะ ก็เหมือนถ้าด้านหน้าไม่ถึงเนี่ย ด้านหลังก็สามารถปรับระดับได้เลยนะคะ แอร์ด้านหลังนะคะ เย็นถึงใจแน่นอนค่ะพี่ ไฟด้านหลังเปิดใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ หลังคาฝ้าเพดานไม่มีรอยยันรอยเลอะรอยเจิมจ้า เป็นไงกันบ้างคะสำหรับด้านหลังเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างเลย ในส่วนของด้านหน้านะคะคันนี้นะคะก็อย่างที่บอกเลยนะคะ น้องจะออกแบบคุมโทนสีดำเนาะว่าจะเป็นตัวเบาะหรือว่าคอนโซลต่างๆนะคะ ตัวนี้นะได้พวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์ของน้องอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะคะ ตกปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น กิโลนะคะ ซึ่ง ปีหนึ่งนะคะ เฉลี่ยเนี่ยวิ่งวันละ หกสิบ กิโลเมตรต่อวันเท่านั้น ซึ่งถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์ประมาณนี้เนาะ ไมล์แท้ด้วยนะคะพี่ขาไม่มีการกรอไมล์เลยนะ ตัวนี้ได้ในส่วนของปุ่ม push start นะคะ ปุ่มปรับแอร์นะคะ ก็มีปรับออโต้นะคะ เหมือนในรถอุณหภูมิร้อนนะคะ ก็สามารถปรับออโต้เลยนะคะ น้องนะคะจะช่วยให้อุณหภูมิในรถนะคะ เย็นนะคะ แล้วก็จะปรับมาเป็นปกติเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็มีช่องใส่แก้วให้สองช่องนะคะ แล้วก็มีกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะคะ สามารถเปิดจากด้านหลังได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูพวกหน้าเก๊ะต่างๆบ้าง ตัวนี้นะคะก็ได้ในส่วนของเล่มคู่มือมีมาติดรถให้ด้วยนะ ปกติมือสองเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะพี่ขาส่วนแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะคะ ตัวนี้ก็มีให้ทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะภาษีนะคะของน้องนะคะวิ่งได้ยาวๆอีกเลยนะคะ ประมาณ สิบ เดือนนะคะ ไปหมดธันวาหกแปดนะคะ ส่วนพรบนะคะ เราต่อให้ใหม่อยู่แล้วนะคะพี่ขาหนึ่งปีนะคะ ตัวนี้เนาะ ด้านหน้านะคะก็มีกระจกด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งข้างเลยนะคะ ไฟหน้าใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวตามน้องทองไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างเลย มาดูกันในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ให้กำลังรอบสูงสุดนะคะ ถึง หกพันห้าสิบ รอบต่อนาทีเลยนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องนะคะ จะเป็นรูปแบบตัวโฉมใหม่ก็ไม่มีในส่วนของฝาครอบเครื่องนะคะ ตัวนี้เครื่อง พันหกร้อย นะคะ จุดแต้มสีเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะก็มีอยู่นะคะ ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ หัวน็อตต่างๆเนาะ ด้านในก็ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะพี่ขา แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ คานเดิมหัวน็อตเดิมนะคะ ก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะน้องตองยังมีในส่วนของการรับประกันให้ด้วยนะคะ นานสูงสุดถึง สอง ปีด้วยกันเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะ จุดสลักคำเตือน ห้า จุดครบเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงมาอย่างแน่นอนเนาะสำหรับพี่ๆคนใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วเกิดสนใจออติสคันนี้ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากพี่ๆขาสำหรับคันนี้ผ่อนแค่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจออติสคันนี้นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ค่าตัวเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น สี่ ปีอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสวัสดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ เรายังมีในส่วนของขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ และถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีก สอง ครั้งหรือว่า สองหมื่น กิโลนะคะ และบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้อีกด้วย หากท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย